สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกนะครับ เจาะให้ไม่เข้านะครับ เจาะให้ ศูนย์หก นะครับ ออก ศูนย์ศูนย์หกแปดศูนย์ ขออภัยนะครับ ออก ศูนย์หกหกแปดศูนย์ นะครับ ไปร้อยกับสิบแทนนะครับสำหรับตัวที่เน้นนะครับ แต่เลขวิ่งของเราก็ยังเดินต่อเนื่องนะครับ ขอไปนะครับ ทีนี้เรามาตามกันต่อนะครับ จากสูตรเก่านะครับ ก็เป็นสูตรกำลังวันนะครับงวดที่จะออกต่อไปคือวันพุธนะครับ เลขกำลังวันคือวันที่สี่นะครับ ขออภัยครับคือเลขสี่นะครับ ช่วงนี้ไม่สบายนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ สติไม่ค่อยดีเลยครับ ช่วงนี้ หลักร้อยคือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์บวกสี่นะครับ ได้สี่ห้านะครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ งวดผ่านมาได้เก้ากับศูนย์นะครับ ออกแปดศูนย์ เข้ามาที่เลขศูนย์นะครับ ในงวดนี้ได้ห้ากับหกนะครับ ก็เป็นเลขเด่นชนกันที่เลขห้านะครับ จะมาหรือไม่นะครับ งวดที่แล้วชนกันเลขศูนย์มานะครับ วันนี้เด่นที่เลขห้า แต่ถ้าห้าไม่มาคือสี่กับหกนะครับ ก็พิจารณานะครับ เดี๋ยวเราจะสรุปท้ายคลิปให้ดูนะครับ ทีนี้มาตามต่อกันสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ก็เข้าเป็นสองตัวโต๊ดนะครับ ก็คือศูนย์หกนะครับ ในงวดนี้เราได้สองสี่ สองห้า สองหกนะครับ สามสี่ สามห้า สามหก สี่สี่ สี่ห้า สี่หก ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหกนะครับ ก็ชนกับเลขเด่นของเรานะครับ คือสี่กับห้านะครับ และห้ากับหก แตกแปดเก้านะครับ ก็ลองนำแปดเก้าไปใส่กับเลขที่มีสี่ห้าหกดูนะครับ ก็คือเลขทั้งหมดนี้นะครับ เป็นชุดโต๊ะนะครับ ใส่แปดและเก้าเข้าไปนะครับ แต่เน้นไปที่เลขเก้าแล้วกันนะครับ นี่นะครับ มาดูกันต่อสูตรที่เดินต่อนะครับ สูตรนี้นะครับศูนย์กับหนึ่งนะครับสูตรนี้ศูนย์กับหนึ่งมาศูนย์นะครับ สูตรนี้หกกับเจ็ดนะครับมาหก ในงวดนี้นะครับ สูตรนี้ได้แปดกับเก้านะครับ สูตรนี้ก็ได้แปดกับเก้า นี่นะครับที่บอกว่าแตกแปดเก้าก็คือจับมาใส่สูตรนี้นะครับ อันนี้หกบวกหกเป็นสองนะครับสองบวกแปดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกห้าคงที่ได้ห้ากับหก นี่นะครับ เพื่อนๆจะเน้นที่ห้ากับหกก็ได้นะครับเพราะว่าชนกันสองสูตรนะครับห้ากับหก แต่ตัวรองก็คือสี่นะครับเพราะฉะนั้นก็นำสี่แปดจับเป็นสี่แปดนะครับ จับเป็นแปดสี่ แปดห้า แปดหกนะแล้วก็แปดเก้านะครับ ก็ เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหกนะครับ แล้วก็สี่ห้า สี่หก ห้าห้าและห้าหกนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับเลขสองตัวนะครับในงวดนี้นะครับจับทุกสูตรแล้วนะครับ ที่เรามีนะครับตอนนี้นะครับ แต่หากผิดพลาดกันใดก็ต้องขออภัยนะที่นี้นะครับ ส่วน อ๋อเรายังมีอีกหนึ่งสูตรนะครับนั่นก็คือสูตรนี้นะครับ เราไปคำนวณกันหน้าใหม่นะครับสูตรนี้นะครับที่เดินต่อมีสองสูตรนะครับ ก็สองแปดศูนย์หกหกนะครับ นี้ได้แปดกับเก้านะครับ นี้ได้สอง มีตัวเพิ่มขึ้นมานะครับก็คือเลขสองนะครับ สรุปลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ยี่สิบแปดนะครับมิถุนายนนะครับสูตรที่หนึ่งได้สี่กับห้านะครับ สูตรที่สองได้ห้ากับหก สูตรที่สามได้แปดกับเก้า สูตรที่สี่ได้แปดกับเก้า สูตรที่ห้า ได้ห้ากับหก สูตรที่หกได้สองนะครับ และสูตรที่เจ็ดนะครับมีเจ็ดสูตรเลยนะครับ สูตรที่เจ็ดได้แปดกับเก้านะครับ ชนกันสามสูตรคือแปดกับเก้านะครับ แล้วตัวรองของเราคือ ตัวที่ชนกันอีกตัวคือห้ากับหก ห้านะครับห้าชนกันสามสูตรเลขเรียนในงวดนี้นะครับก็คือ ห้าแปดเก้านะครับ ก็จับชุดนี้ก่อนนะครับ ห้าแปดห้าเก้า แปดเก้านะครับ ส่วนที่จะนำมาประกบ ทั้งสามชุดนี้นะครับก็จะเป็นสองสี่หกนะครับ ก็จับสองตัวก่อนนะครับก็จะเป็น ห้าสอง ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปดห้าเก้า แล้วก็แปดสอง แปดสี่ แปดหก แปดเก้านะครับ ใครชอบเลขเบิ้ลก็ตามเลขเบิ้ลนะครับเก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดสองตัวนะครับ ทีนี้สามตัวเราก็จะนำทั้งหกตัวมาวินกันนะครับ เพราะว่ามันชนกันนะครับ ตัวที่เด่นก็จะเป็นห้าแปดเก้านะครับนำห้าแปดเก้ามาตั้งนะครับ ใส่ด้วย สองสี่หกไปนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หากเพื่อนๆมีวิธีจับอย่างไรก็ลองจับดูกันนะครับ ก็ลงตัวเลขให้ทั้งหมดทั้งเจ็ดสูตรแล้วนะครับที่เดินต่อนะครับ จะมีสูตรไหนเข้าสูตรไหนหลุดก็ลองพิจารณากันดูนะครับ จากการวิเคราะห์นะครับถ้าสูตรที่หกมานะครับ ก็ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ ถ้านี่นี่นี่มาตัวเดียวนะครับแปดกับเก้ามาตัวเดียว ก็จะเป็นสองสูตรนะครับ ก็จะเป็นสองแปดนะครับ ถ้านี่มาอีกหนึ่งชุดนะครับ ก็มีอยู่แค่นี้นะครับเนี่ย ถ้ามานะครับถ้ามาในตำแหน่งที่เราต้องการคือตำแหน่งสามตัวนะครับ ก็จะเป็น สอง แปดเก้านะครับ สองห้าหก สองห้าแปดสองห้าเก้า สองหกแปดสองหกเก้านะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าห้าไม่มานะครับก็จะเป็นสี่นะครับ แต่ผมว่าห้าน่าจะติดมานะครับ ครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันนะครับสูตรหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับ เลขวิ่งนะครับเราให้วิ่งไปที่ เลขกำลังวันนะครับคือสี่กับห้านะครับแต่ถ้าผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะชอบแปดกับเก้าหรือห้ากับหกนะครับแต่ผมจะให้วิ่งที่สี่กับห้าแทนนะครับ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับข้อมูลหวยลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ยี่สิบแปดมิถุนายนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ